สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเด้อ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย สบายดีพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็อยู่ต่างประเทศ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ป้าเม้าพามาเบิ่งมาชม ออกมานอกบ้านเด้พี่น้อง ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนา แต่ว่าบ่แม่นทุ่งนา มีแต่ตอเฟืองเด้ มาเบิ่งการเกษตรมา หลังจากที่เกี่ยวข้าวตัดกกข้าวแล้ว เพิ่นเฮ็ดการเกษตรตั๊ว เอื้อยจารคิด เพิ่นเฮ็ดการเกษตร ปลูกฝัง ปลูกข้าวโพด เอ้า อ้ายไฮ่นะ เจ้าปลูกหยังสะคือว่างๆ นั่นแหละ เซิงกับกองน่ะ บ่ได้ปลูกหยัง <laughs> โอ้ย สบายดีจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ปลูกหมากข้าวโพด อุ้ย
ปลูกผัดใต้ค่ะว่าเปื่อย
เปื่อยใส่ปุ๋ยเร่ง อยากให้ ขึ้นได้นี่
อยากให้มันใหญ่ไว เปื่อยซะ ปลูกอยู่หน้าหนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สองสามไฮ่ นี่พี่น้องสิพาเบิ่งพาชม นี่หากะได้ส่ำนี้ ต้นหากะขนาดนี้เนาะ ขยันคักเนาะ ขยันคัก ขายเบิดแล้วข้าวนะ <laughs> โอ้ย มาเว้าให้หัวหลาย ขายเบิดแล้วเงินก็เบิดแล้ว สร้างเว้า โอ้ย ตอนก่อนนะว่าสิออกมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเวลาพอปานใด ไปไปมามา ว่าสิพาออกมาเบิ่งอยู่ มื้อนี้โอกาสดีก็เลยมา ให้ป้าดำอยู่เฮือนถ่า ก็เลยออกมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ปลูกผักกินเอง แต่สวนครัวเพิ่นหากเฮ็ดอยู่นา มีผู้หนึ่งก็อยากหลบกล้องแหน่ได้อ บ่ถ่ายก็บ่ถ่ายนะ
พอได้กิน
ปลูกพอได้กิน มีผักกาด ผักชี ผักบัว ปลูกส่ำนี้ก็กินบ่เบิดละ ป้า ผักขี้เหล็กเนาะ อ่อมเนาะ เฮ้ย อ่อมใส่หนังเค็มเนาะ ผักได้นี่ นี่ ขี้เหล็กกับเพิ่นตัด มันจึงมายอดงาม เอานี่ อ่อม อ่อมใส่กระดูกหมู มันจิพ่ออ้อมอยู่บ่ซ้ำนี่เนาะ บรรยากาศยามแรงๆตอนนี้ ร้านเช้ากับหนึ่งเขาอยู่เที่ยงหน้าผู้เด้อพี่น้อง ร้านเช้าก็ได้ อันนี้ส้มการปลูกฝัง งัวกับเขาแรงเหียบห้อย นาคี นาคี นาคีอยู่ไสเนาะ กองนอนอยู่หน้าบ่
นอนอยู่หน้าไหน
ไผนอนบ้านจ้ะ
นอนบ้านมีแต่ลูกสาวครับ
โอ้ โอ้แนวหน้าบ่สองเท่าบ่เผาหน้านี่
สองสาวอยู่หน้า
โอ้สองเถ่าเผาหน้าเผาสวน ใช่คือเห็นร้านแก่ละขวดตะลึมตะลึมว่านนี่เขาแก่ไปใส่
แก่มาเข้าไปพังเดินเขาคนใดอยู่ขึ้นบ่ค้ำพุ่น
เออ อยู่ขึ้นหัวข้ามวางได้เห็น
เพื่อนอำมาลานดิ
เออซื้อเดินทั้งน่ะบ่
เออ
เดินไพ่บ่นี่
จักห้องบ่จักได้
เดินติดกันน่ะบ่
เรียนที่การบ่อนมันเป็นนาเหือนั่นเด้เถ่า
เดินไพ่นอนะฮะเนาะ
ก็บ่จักว่าเดินไป
เดินไพ่เด้ตอนเฮาไปอัน ตอนเฮาไปงานอันนะเฮาอัน
สาวสังแหละเพราะว่า
เดินโต๊ะอันเท่าเต้ยซื้อนะของไผ
ศาลานี่
เดินเซาล่า
ศาลา ทั้งหน้าทั้งเดิน
เอื้อย อันเช้าอันเฮือนโมเดิร์นนี่เด้ ทางขึ้น
โอ้โอ้โอ้ล่าลูกพ่อยืนนะ
แม่นติ
ห้วยกะแม่นหั่นแหละคันว่าล่าเฮือนโมเดิร์นทางขึ้น
เอื้อยเช้าอันนี้
โอ้ โอ้โอ้เดิน
ลูกเอาเงินบ่นั่นน่ะ
แม่น กะชิแม่นและดินทรายนะดินเขาเจ้าบักหลายหนึ่ง เออเพิ่นไปอ้อมไว้อยู่ผู้ กว้างเท่าไดฮะ
มันเป็นดินบ่อย่างนั้นเนี่ยนะเป็นดินสามเหลี่ยมสามแจ
ดินสามเหลี่ยมสามแจ
เป็นดินสามแจมดินงามแน่อยู่ดอกเงา
ปลูกหมักโม่แต่หมักโม่นี่บ่งาม หมักโม่นี่ของพ่อน้องนาคี มันกูดมันลมเนาะอากาศมัน อ้าวเป็นหมากแล้วพี่น้องจ๋า หมักโม่นี่ใส่หมากแล้ว กำลังใส่หมาก วันนี้เนาะ พาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพื่อสบายหูสบายตา ป้าเม้าสิพามาเบิ่ง บัดสิว่างๆ เบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าข้าวโพดมันใหญ่เนาะ สิงามปานใด สิเป็นหมากงามปานใด ถ้าเบิ่ง ถ้าชม ถ้าลุ้น ถ้าซื้อกินพร้อมแล้ว <laughs> เฮ้ย พันธุ์หยังข้าวโพดนะ พันธุ์หวานอยู่บ่ พันธุ์โตเฮามักนะบ่ นั่นแหละ พันธุ์น้ำผึ้งนะ จารคิดเอามาขายนะ อ๋อ สุดยอดเลย แซ่บ ทั้งหวานทั้งหอมช่วงนั้นนะ ถ้าลองกิน อย่าลืมส่งข่าวเด้อ มันเป็นหมาก อย่าลืมบอกเด้อว่า เฮ้ย มันพอดีเลยได้ สิมาไปเอามาไปลองดอก บุญหาโคกบ่ เสียดายมากค่ำโพด อันป้าดำคุ้มอยู่ ไปเถินมันค่ำแล้วว่าซั่น ค่ำเป็นความป้าดำอีหลี ตะเว็นตกดินแล้ว ชมทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่กะ ถ้าว่า FC คนใดเนาะ มัก คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมเนาะ คอมเมนต์มาว่ามักบ่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่งการปลูกฝัง บ้านเฮาบ่มีหยังเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง คันคนขยันก็เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ เฮ็ดนาแล้วแล้วก็ปลูก อยู่ปลูกกินเอง พอบ่ได้ซื้อ ผู้มีอันน้ำนี่ อันเพราะว่านาเพิ่นมันติดห้วย มันมีน้ำเด้ ก็เฮ็ดปลูกได้ คันนาผู้ใดห่างห้วยบ่มีน้ำนี่ก็เฮ็ดบ่ได้จังซั่นนะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ต้องมีทุนนะ มีจักรไดน้ำขึ้นมา แบบสิมีผู้ชายพาเฮ็ดพาทำนี่ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ นี่ ต้องมีหัวหน้าที่เข้มแข็งจึงเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดฮั้วสวน เพราะว่าต้องฉีดยาอีกเด้อพี่น้อง ฉีดยาใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี เฮ็ดฮั้วอีก เฮ็ดฮั้วอย่างดีอีก กันงัว คันสิว่าอย่างดีก็บ่ปานใดดอก พอได้กัน พอได้เฮาอัน เวลาเฮาดูแลแนมเห็นแล้วก็ไล่เอาเนาะ บางเทื่อก็ถืกตัวมันแสงนะ มันหม่นเข้า ต้องเฝ้า ต้องดูแล แต่ว่านาเพิ่นใกล้บ้าน คนละฝั่งห้วย ข้ามไปนี่เนาะ คนละฝั่งห้วย น้องน้ำน้องเนตรบ่น่ะ มาหางัวบ่ลูก เห็นอยู่บ่งัว อ้าว บาดนี่ คลิปนี้จะพาเบิงพาชมเท่านี้ก่อน ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านเนาะ ท้ายคลิป ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินคำเบิดสู่คู่สู่คน สบายดี